ฉันขอโทษทุกๆอย่าง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในกองถ่าย ขนาดย่อมย่อม <laughs> เพื่อที่จะได้ปล่อยในเร็วนี้ที่มีชื่อเพลงว่าฉันขอโทษในทุกอย่างนะครับ ก็ อันนี้ผมเป็นวงพอชนะครับ แล้วก็ พิธีเราเข้าไปไม่ได้ครับ อันนี้ผมเป็นน้องแล้วก็พิธีก็เป็นพี่ผม เหมือนในซีรีส์Remember You เราลองไปดูนะครับ
นานจนนับวันยิ่งวุ่นวาย ก่อเกิดจนกลายเป็นสงครามเย็นหัวใจ
ในกรงเหรอพี่ ไม่ดีมั้งครับ
ใช่กรงหรือเปล่า สงสัยอยู่อย่างนั้น ใช่เธอหรือเปล่า สงสัยอยู่อย่างนั้น
พี่ๆไม่มาครับ เพราะว่าเป็นย่อมย่อมก็แบบว่าจะได้ อยู่ในช่วงสถานการณ์นี้ด้วยใช่ ผมก็เลยมาเป็นตัวแทน ของพี่ๆครับ
จากวันนั้นฉันกล้าจะลาอาย
ใน MV ก็จะมีภาพจากซีรีส์ Remember You ก็จะตัดในซีรีส์แล้วก็เป็นผมกับพี่ที
คงไม่ทำให้อีกคนต้องไกล ที่ฉันกล้าจะกอดที่ฉันกล้าจะบอกที่ฉันไม่มัวหลอกตัวเอง
ไม่เคยครับพี่กับพี่ทีไม่เคยเลยครับ
เนอะ
ดีครับดีมากเลย
นี่เป็นการถ่าย MV ด้วยกันครั้งแรกนะ
ใช่ครับพี่
เป็นเพลงที่เพราะมากเนาะ
ครับ
คือแบบว่าด้วยการ arrange แล้วก็เนื้อเพลงที่มันแบบมันสื่อถึงอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์ โอ้เอาสิครับ <laughs> ตกลงอย่างไวเลยนะ
ครับพี่
อย่างที่บอกก็คือวง Pause เป็นวงที่ผมชอบมากอยู่แล้วนะครับเฟนก็เป็นคนที่แบบเสียงดีมากๆนะครับแบบดีใจที่ได้มาร่วมร้องเพลงด้วยนะครับ มีความยากเหมือนกันนะ คือมันต้องสื่ออารมณ์ค่อนข้างเยอะครับ เราต้องมาขยี้ในบางคำ บางคำก็ต้องแบบดูลอยๆ มีเหมือนแบบมีการตั้งคำถามอะไรเงี้ย
ผมก็ไปหลายเทคครับ <laughs> ใช้อารมณ์เยอะหน่อยแล้วก็แบบว่า อ่อนไปก็ไม่ได้แข็งไปก็ไม่ได้นะเพราะว่า
ต้องพอดีพอดี
ใช่
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่า ฉันคิดถึงเธอแทบตาย
ยังไงก็ฝากติดตามเพลงนี้นะครับ
ครับ
ทางไหนนะ
ทางยูถ้าเพลงนี้ก็ทาง YouTube หรือว่าสตรีมมิ่งทุกอย่างแล้วก็ MV ที่วันนี้เรามาถ่ายก็จะออกไปด้วยนะครับ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์นะครับเรื่อง Remember You คือเธอนะครับทางช่อง True Asian Series HD ช่อง 120 นะครับผมและทางไหนอีกครับ
และทาง Netflix ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับ
ที่ฉันกล้าจะกอดที่ฉันกล้าจะบอกที่ฉันไม่มัวหลอกตัวเอง ว่าเธอคงเกลียดฉัน ทั้งที่มัน ไม่จริง